โอ้ ตกอีกแล้ว พี่น้อง ดูที่น้ำท่วมอีกแล้ว ตกได้ตกดีทั้งวันทั้งคืน เนี่ย มะเขือ ห้าหกต้นนะกินทั้งบ้าน อันนี้คือฟาร์มไก่ ตกตกใต้ตกดี ตกไม่บรรยับรยังเลยเนี่ย พี่น้องเอ้ยฝนตก ท่วม เพราะนั้นสวนมะม่วง มีทุกอย่าง มันหยุดแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ไปได้อยู่ <laughs> เอาร่มน้อย
ไปแค่นี้ ตกใต้ตกตี
วิ่งเลยนะ
ไม่วิ่ง <laughs> เดี๋ยวลื่นล้มกูตายห่า
วิ่ง
มันแตกแล้วเนี่ย
อะไรแต่
หน้ามัน ต้นอะไร ต้นลันทม
คุณเจเขาจะกลับมาอยู่นี่อีกไงวะ
เขาจะกลับมาอยู่คืนเหรอ
ไม่เห็นเขาขนของมาตั้งหลายอย่างเมื่อวาน
เอาแล้วทำไมอ่ะ
ขนของมาเต็มเลย
จะไล่หนีแล้วจะมาอยู่
เมื่อเช้าก็ยกพัดลมมา
ก็พอบอกว่าเวลามาแล้วก็ไม่เคยไปหาเขา หลบหลบซ่อนๆมา
เขาเอาต้นอะไรวะ โหระพามาวางไว้ข้างใน อ่า
มันหมดโปรของเขาแล้ว มันหมดประโยชน์แล้ว ผลประโยชน์เขาหมดแล้ว
เมื่อวานเห็นเขาถือขนของมาตั้งหลายอย่าง
เอาล่ะ แสดงว่าจะมาอยู่คืนนะ
ยังว่าอยู่สงสัยเขาจะมาทำอะไรที่นี่
แล้วที่บ้านรกแล้วมั้ง
แล้วเขาก็เอาไม้ฝาดไปวางใน
โอ้ฝนหยุดแล้วนะครับแค่นี้นะครับ